ประวัติการสร้างพระรอด พระรอดมีแหล่งกำเนิดที่วัดมหาวันจังหวัดลำพูน เป็นพระเครื่องเนื้อดินเผามีสีแดง สีเหลือง สีขาวนวล และสีเขียวคราบแดง พระรอดมีพิมพ์นิยมในวงการพระเครื่องห้าพิมพ์ ด้วยกันคือ หนึ่ง พิมพ์ใหญ่ สอง พิมพ์กลาง สาม พิมพ์เล็ก สี่ พิมพ์ตื้น ห้า พิมพ์ต้อ พระรอดได้ขุดพบที่วัดมหาวัน พุทธศิลปะอยู่ในยุคกลางของสมัยหริภุญชัย ลำพูน อาณาจักรหริภุญชัยสร้างขึ้นราวต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ เป็นอาณาจักรของกลุ่มชนมอญโบราณ ทางภาคเหนือของประเทศไทย รับนับถือพระพุทธศาสนาหินยาน ใช้ภาษาบาลีจดคำสอนทางศาสนา ได้มีการกำหนดอายุสมัยและศิลปะพระรอดว่า สร้างในสมัยกษัตริย์จามเทวี เป็นยุคต้นของสมัยหริภุญชัย มีศิลปะสมัยทวาราวดี ในทางพุทธศิลปะแล้ว พระรอดน่าจะมีอายุในช่วงหลังสมัยทวารวดี รูปแบบของพระรอดคือ ประทับพระบาทสมาธิเพชร นั่งขัดสมาธิเพชร ในสมัยทวารวดี สร้างพระพุทธรูปนั่งขัดหลวม และหงายฝ่าพระบาทกลางออก และไม่ปรากฏพระพุทธรูปนั่งขัดเพชร ในศิลปะทวารวดี พระพุทธรูปนั่งขัดเพชรเป็นแบบอย่างเฉพาะของพระพุทธรูปอินเดียฝ่ายเหนือ ในวงเล็บมหายาน พระพุทธรูปและพระเครื่องในลำพูนได้ปรากฏศิลปะสมัยต่างๆ รวมอยู่หลายสมัยคือ สมัยทวารวดี ลพบุรี แบบหริภุญชัย พุกามอู่ทองและสมัยล้านนา พระเจ้าอโนรธาหรืออนิรุทธแห่งกรุงพุกามพม่า ได้พาวัฒนธรรมและศิลปะพุกามเข้ามาแพร่หลายในลำพูนช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก ในศิลปะของพระรอดกำหนดได้ว่าอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มีศิลปะผสมแบบหริภุญชัย พุกาม ความรุ่งเรืองของอาณาจักรทางพุทธศาสนาสมัยพุกามได้รับแบบอย่างโดยตรงจากลังกา ศิลปะของอินเดียสมัยปาละและส่งผ่านเข้ามาในอาณาจักรหริภุญชัย ในปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก หลักฐานทางโบราณวัตถุ ที่เก่าที่สุดในลำพูนปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดลำพูน คือศิลาจารึกลำพูน ศิลาจารึกพระเจ้าสรรพสิทธิ์วัดเชตวันหรือว่าวัดดอกแก้ว และจารึกวัดมหาวัน ในจารึกทั้งสองหลักนี้เขียนด้วยอักษร มอญโบราณ ได้ให้ความกระจ่างชัดเจนที่สุดในช่วงหนึ่งของประติมากรรม ในลำพูน บ่งบอกถึงพระเจ้าสรรพสิทธิ์ผู้ครองหริภุญชัยนคร ทรงสถาปนาวัดเชตวัน คือวัดดอกแก้ว และบูรณะเจดีย์วัดมหาวัน ที่ ปีที่ทำการจารึกตรงกับพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด อักษรมอญโบราณในจารึกนี้ร่วมสมัยเดียวกับจารึกอักษรมอญโบราณที่พบในพระเจดีย์กรุงพุกาม ประเทศพม่า ในสมัยพระเจ้า คันชิตพศหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ทำให้เห็นการเข้ามา ของอารยธรรม ในศิลปะพุกาม อายุสมัยพระรอดอาจมีความเห็นแตกต่างกันบ้าง แต่ในที่นี้ควรยุติ ตามหลักฐานที่ได้ปรากฏอยู่ จากข้อสังเกตพระรอดควรจะมีระยะการเวลาของพระพุทธลักษณะ ทางศิลปะและรูปแบบจะต้องไม่เก่าเกินพุทธศตวรรษ สิบหกถึงสิบเจ็ด ไปได้ และอยู่ในสมัยของพระเจ้าสรรพสิทธิ์ กษัตริย์ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากที่สุดในหริภุญชัยนคร พระพุทธรูปในลำพูนรุ่นแรกมีศิลปะแบบทวารวดี หรือว่ามอญ แบบละโวลพบุรี ในปัจจุบันศิลปะมอญรุ่นแรกนี้ มีเหลืออยู่ในลำพูน น้อยมาก พระพุทธรูปในซุ้มพระเจดีย์กู่กุฏ วัดจามเทวี ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยกษัตริย์จามเทวี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ศิลาจารึกได้บ่งว่าถูกแผ่นดินไหวในปีพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด จนพังทลายทั้งหมด ได้ซ่อมสร้างขึ้นใหม่ในสมัยพระเจ้าสรรพสิทธิ์ พระพุทธรูปประจำซุ้มมีศิลปะผสมสมัยอู่ทองถึงหริภุญชัย ศิลปะทวารวดีรุ่นแรกของลำพูนที่มีอยู่บัดนี้คือ พระพุทธรูปแผ่นทองคำดูน ในพระอุโบสถวัดแม่สารบ้านตอง ขุดพบที่บ้านหนองบัวใกล้ ดอยติลำพูน อีกองค์หนึ่งคือพระพุทธรูปหินทรายในวิหารวัดมหาวัน ที่เรียกว่าพระรอดหลวง ผู้สร้างพระรอดวัดมหาวันคงเลียนแบบลักษณะจากพระรอดหลวง องค์นี้ซึ่งเป็นของเดิมที่พบในลำพูนที่เรียกสืบต่อกันมาว่าพระรอด พระรอดมหาวันได้สร้างแก้ไขพุทธลักษณะให้งดงามขึ้น แม้พระรอดตามประวัติกล่าวว่าคือ พระพุทธสิขีที่อัญเชิญไปจากละโวลพบุรี พระพุทธรูปทั้งสององค์มีลักษณะนั่งขัดสมาธิ หงายฝ่าพระบาทคลี่ออกแบบขัดหลวม รุ่นเดียวกันกับพุทธรูปหินทรายปางสมาธิสมัยทวารวดีในจาก ได้จากวัดนางกุย บัดนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเครื่องสกุลลำพูนเนื้อดิน พระคง พระลือโขง พระเลี่ยง พระบาง ควรกำหนดอายุสมัยใกล้เคียงกับพระรอด โดยเฉพาะพระบางวัดต้นแก้ว มีศิลปะเหมือนกับพระพุทธรูปในเจดีย์อภัยทน ในกรุงพุกาม พระเจ้าจันสิทธะ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด พระเจดีย์วัดมหาวันถูกแผ่นดินไหวจนพังทลายลงเช่นเดียวกับพระเจดีย์กู่กุด พระเจ้าสรรพสิทธิ์ได้ซ่อมขึ้น พระรอดมหาวันคงจะได้สร้างขึ้นพร้อมกับบรรจุไว้ในเจดีย์ที่ซ่อมขึ้นใหม่ในครั้งนั้น ตำนานมูลศาสนาและศิลาจารึกกล่าวตรงกันว่า พระเจ้าสรรพสิทธิ์ปีรัชกาลที่ครองราชย์ตรงกับพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด การขุดหาพระรอดกรุมหาวันทำกันมานานแล้ว เรียกว่าพระรอดกุเก่า แต่ที่พบมากประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง มีการขุดพบพระรอด วัดมหาวันได้โดยบังเอิญ ตรงบริเวณศาลาการประเรียนเก่าๆ ซึ่งถูกล้ม ซึ่งถูกลมบ้าหมูหรือลมหมุนพัดลง เมื่อประมาณเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง หลังจากเก็บไม้ไปกองเสร็จแล้ว คนงานไปขุดหลุมเอาเสาขึ้น ก็พบพระรอดหลายองค์ในหลุมเสานั้น เรียกว่าพระรอดกุใหม่ ต่อมาประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบสี่ ได้มีการบูรณะ ขึ้น บูรณะพื้นพระอุโบสถวัดมหาวัน ในขณะที่ ในขณะรื้อพื้นพระอุโบสถ ได้พบพระรอดอีกหลายสิบองค์ นอกจากนี้ได้มีการขุดพบพระรอดตามลานวัดมหาวัน ซ้ำแล้วซ้ำอีก และก็คงขุดพบอยู่เรื่อยๆและที่ด้านหลังวัดมหาวัน ก็มีการขุดพบพระรอดอีกหลายองค์ จนกระทั่งท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสมรณภาพลง ทางวัดมหาวันจึงได้กลบหลุมโบกปูนซีเมนต์ทับถม ทั้งหมด ปัจจุบันจึงไม่มี ที่ขุดพระรอดอีกแล้ว